ทบทวนดูนะครับว่า เราจะนำสถิติตัวนี้มาพูดถึงอะไรบ้างนะครับก็ในเชิงเบื้องต้นจริงๆในบทที่สองนะเพราะฉะนั้นในบทนี้ยังคำนวณอยู่แต่คำนวณยังไม่มากนะครับยังคำนวณอยู่แต่คำนวณยังไม่มากเพราะฉะนั้นเราลองมาดูครับว่าเขาจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับอ่า อ่ะคราวนี้เราลองมาดูว่า ความรู้พื้นฐานทางสถิติเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะในบทนี้เราก็จะไล่ไปตั้งแต่ในเรื่องของความรู้ทั่วไปของสถิตินะครับการเก็บรวบรวมข้อมูลมีอะไรบ้างนะครับการนำเสนอข้อมูลเป็นยังไงแล้วก็มีตอนท้ายเหมือนเดิมครับแบบฝึกหัดนะ อ่ะคราวนี้เราลองมาดูนะครับ ความรู้ทั่วไปของตัวสถิติเนี่ยนะครับนะ ในความหมายก่อนแล้วกันเนาะสถิติเนี่ยมันก็จะมีความหมายอยู่สองความหมายนะครับความหมายแรกก็คือสถิติเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขหรือข้อมูลที่ใช้แทนข้อเท็จจริงต่างๆนะเช่นปริมาณน้ำฝนนะสถิติของผู้ป่วยนะครับสถิติ จำนวนนักศึกษาที่สมัครเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยอย่างนี้เป็นต้นนะ ในสถิติตัวที่สองเนี่ยนะครับก็จะหมายถึงรายวิชาหรือกระบวนการต่างๆที่ศึกษาด้วยขั้นตอนหรือระเบียบวิธีทางสถิตินะครับซึ่งประกอบด้วยสอง สี่ขั้นตอนด้วยกันนะก็คือในขั้นของการเก็บรวบรวมข้อมูลการนำเสนอข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็การแปลความหมายของข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นในความหมายของสถิติถ้าเราพูดถึงมันก็จะหมายถึงสองตัวด้วยกันนะครับก็คือเป็นข้อมูลที่เก็บรวบรวมมา กับเป็นวิชาหรือความรู้หรือเป็นสาขาหรือเป็นศาสตร์นั้นๆที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลอย่างเป็นระบบนะครับนะ อ่ะคราวนี้ มาดูว่าถ้าสถิติแบ่งเป็นศาสตร์จริงๆเนี่ยนะครับมันแบ่งไปทางไหนได้บ้างนะครับสถิติเนี่ยก็จะแบ่งในเชิงศาสตร์ของมันก็จะเป็นสถิติเชิงพรรณนากับสถิติเชิงอนุมานในสถิติเชิงพรรณนาเนี่ยก็จะเน้นในรูปแบบของเราทำการเปรียบเทียบนะครับการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางการกระจายข้อมูลการดูความสัมพันธ์ของข้อมูลก็คือดูในลักษณะของข้อมูลเบื้องต้นที่เก็บมาแล้วนะครับ อีกอันนึงเราเรียกว่าสถิติเชิงอนุมานสถิติตัวนี้ก็คือเป็นสถิติที่เน้นในเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลที่เป็นตัวอย่าง แล้วไปทำการอภิปรายหรือว่าทำการเอ่อเขาเรียกว่าสรุปกับเกี่ยวกับประชากรที่เก็บมานะครับซึ่งก็เช่นพวกการสุ่มตัวอย่างการแจกแจงของตัวแปรสุ่มการประมาณค่าหรือการทดสอบสมมติฐานอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนในรายวิชานี้นะครับเราจะเรียนแค่สถิติที่เป็นเชิงพรรณนาเท่านั้นนะครับ คราวนี้สถิติเนี่ยมันก็จะมีความสำคัญหลากหลายแล้วแต่สาขาวิชาหรือหน่วยงานไหนที่จะได้ใช้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าถ้าในเชิงบริหารการจัดการเนี่ยสถิติก็จะมีข้อมูลต่างๆแล้วแต่หน่วยงานนั้นๆใช่ไหมครับนะเช่นถ้าเป็นทหารก็จะเป็นข้อมูลของการเกณฑ์ทหารการ จำนวนพลยุทโธปกรณ์อาวุธต่างๆถูกไหมครับถ้ามาเป็นมหาวิทยาลัยก็จะมีเกี่ยวกับสถิติของนักศึกษาสถิติของครูนะครับข้อมูลต่างๆเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความสำคัญก็อยู่ที่ว่าหน่วยงานนั้นๆจะใช้สถิติในทางไหนได้บ้างนะครับนะ อ่าก็ขึ้นอยู่กับหน่วยงานเนาะเพราะประโยชน์ตัวนี้นักศึกษาไปดูได้นะครับนะ คราวนี้มาพูดถึงคำศัพท์ทางสถิตินะครับคำศัพท์ในทางสถิติคำแรกนะครับก็คือประชากรประชากรก็คือกลุ่ม หรือสิ่งที่เราสนใจศึกษานะครับนะเพราะประชากรเราก็จะสนใจลักษณะแบ่งเป็นสองลักษณะก็คือประชากรจำกัดกับประชากรอนันต์นะประชากรสองตัวนี้เราอยู่ที่การนับจำนวนถ้าประชากรสามารถนับได้นั่นคือเรียกว่าประชากรแบบจำกัด แต่ถ้าประชากรไม่สามารถนับได้เราก็จะเรียกว่าประชากรอนันต์อ่ะยกตัวอย่างเช่นคนเอ่อคนจังหวัดนครราชสีมานะครับณขณะนี้แสดงว่าเรามีข้อมูลของคนในโคราชอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราสามารถนับได้แน่นอนเพราะฉะนั้นประชากรก็จำกัดนะครับแต่ถ้าประชากรอนันต์ยกตัวอย่างเช่นเมล็ดข้าวสารในถังเนี่ยนะครับคงไม่มีใครมานั่งนับเมล็ดข้าวสารถูกไหมครับหรือว่าต้นไม้นะครับใน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อย่างนี้เป็นต้นคงไม่มีใครมานั่งนับว่าต้นไม้มันมีกี่ต้นนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเรานับไม่ได้เพราะนั้นก็เลยเรียกว่าเป็นประชากรแบบอนันต์นะ พอประชากรมีขนาดใหญ่หรือเยอะเนี่ย เราก็จะต้องมาทำการเลือกบางส่วนของประชากรเราก็จะเรียกว่าเป็นตัวอย่างนะครับซึ่งการเลือกเนี่ยก็จะมีระบบแบบแผน นะ คำศัพท์ตัวที่สามก็คือค่าพารามิเตอร์นะครับค่าพารามิเตอร์ก็คือตัวที่แสดงลักษณะของตัวประชากรนะซึ่งค่าพารามิเตอร์เนี่ยก็จะคงที่เสมอ นะครับนะจากตัวประชากรนั้นๆนะ คำต่อมาคือคำว่าสถิติสถิติก็คือคำที่ค่าที่แสดงลักษณะของกลุ่มตัวอย่าง ค่าตัวนี้จะไม่คงที่ครับเปลี่ยนไปตามกลุ่มของตัวอย่างที่เราสุ่มสุ่มมานะครับนะตัวไปคำว่าตัวแปรตัวแปรก็คือคำที่มันเปลี่ยนแปลงค่าได้ตลอดเวลานะแล้วก็คำสุดท้ายก็คือคำว่าค่าสังเกตก็คือข้อมูลที่ได้จากการทดลองหรือหน่วยตัวอย่างนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ครูก็จะไปเร็วหน่อยนะถ้าไม่ทันก็ไปศึกษาในเอกสารนะครับหรือตามสไลด์ที่ อยู่บนเว็บก็ได้นะครับนะ อ่ะต่อไปกระบวนการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ย ก็คือสิ่งที่ ข้อมูลคือสิ่งที่เราอธิบายลักษณะเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะการเก็บอาจจะเก็บมาในรูปแบบของตัวเลขก็ได้เช่นจำนวนนักศึกษาความคิดเห็นนะ รายได้ประชากรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะซึ่งข้อมูลเนี่ยถ้าเราแบ่งตามแหล่งของข้อมูลเนี่ยนะครับข้อมูลก็จะมีอยู่สองแหล่งนะครับแหล่งแรกก็คือแหล่งปฐมภูมินะปฐมแปลว่าหนึ่งนะครับนั่นหมายถึงว่าข้อมูลนั้นเราต้องไปเก็บเองนะเช่น เราไปเอ่อเราอยากรู้ว่าความคิดเห็นของคนที่ รู้สึกต่อโรคที่เป็นในปัจจุบันเช่นโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นยังไงเราก็ไปแจกแบบสอบถามใช่ไหมครับข้อมูลที่ได้ที่เก็บมาเนี่ยก็คือข้อมูลจากแหล่งปฐมภูมินะหรือข้อมูลที่ฝ่ายทะเบียนอยากได้ข้อมูลเบื้องต้นจากตัวนักศึกษาเองฝ่ายทะเบียนก็จะเก็บเองนั่นเรียกว่าเป็นข้อมูลจากแหล่งปฐมภูมินะครับถ้าเป็นข้อมูลจากแหล่งทุติยภูมินะเราก็จะเรียกข้อมูลตัวนี้ก็คือมาจากแหล่งที่มีคนเก็บไว้แล้ว สมมุติว่า ครูอยากจะได้ข้อมูลที่เป็นรายชื่อของนักศึกษา ครูคงไม่มานั่งถามทุกคนนะครับแปดสิบกว่าคนเนี่ยว่าชื่ออะไรรหัสเท่าไหร่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครูแค่เข้าไปในระบบงานทะเบียนแล้วก็ปริ้นข้อมูลเหล่านี้ออกมาเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ได้เนี่ยฝ่ายทะเบียนเป็นคนเก็บมาอยู่แล้วครูได้ข้อมูลตัวนี้มันเป็นข้อมูลจากแหล่งทุติยภูมินั่นเองนะครับนั่นก็เป็นข้อมูลแบบหนึ่งที่ได้มานะครับ ต่อไปถ้าเราแบ่งข้อมูลตามลักษณะของข้อมูลว่าข้อมูลที่ได้มีลักษณะยังไงนะเราก็จะแบ่งข้อมูลออกเป็นอยู่สองลักษณะก็คือข้อมูลเชิงปริมาณ กับข้อมูลเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ยย้ำนิดนึงว่าเป็นข้อมูลที่แสดงพูดง่ายๆว่าในเชิงจำนวนหรือเชิงขนาดนะเชิงจำนวนหรือเชิงขนาด แต่นักศึกษาต้องระวังว่าข้อมูลพวกนี้ต้องสามารถเปรียบเทียบได้นะก็คือเป็นทั้งขนาดที่สามารถมาเปรียบเทียบได้การเปรียบเทียบได้ก็คือสามารถบวกลบคูณหารได้มากกว่าน้อยกว่าได้ ถูกไหมครับบวกลบคูณหารได้เอามาลบกันได้มากกว่าน้อยกว่าได้เช่นจำนวนนักศึกษา นะในแต่ละห้องนะครับหรืออายุการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้า หรืออุณหภูมิของผู้ป่วยณเวลาขณะนั้นเพราะฉะนั้นข้อมูลพวกนี้เป็นตัวเลขที่สามารถเปรียบเทียบได้เราเรียกว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะครับแต่ถ้าข้อมูล ที่ไม่ใช่เชิงปริมาณเราก็จะเรียกว่าข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับเช่นเพศชื่อของพนักงานชนิดของสินค้าแต่มีตัวเลขบางตัวที่จัดเป็นเชิงคุณภาพเช่นหมายเลขโทรศัพท์เพราะอะไรครับเพราะว่าหมายเลขโทรศัพท์เราไม่สามารถมาบวกลบคูณหารหรือเปรียบเทียบได้ บ้านเลขที่ นะบ้านเลขที่ก็ไม่สามารถที่จะมาเปรียบเทียบได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อมูลพวกนี้เป็นตัวเลขก็จริง แต่เอามาบวกลบคูณหารไม่ได้หรือเป็นรหัสนักศึกษาอย่างเงี้ยนะครับนะก็จะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพหมดเลยนะครับ ประเภทของข้อมูลลักษณะต่อไปก็คือประเภทที่เป็นในรูปแบบของอ้างอิงตามเวลาอันนี้เราคงจะยังไม่เจอเท่าไหร่ถ้าเราไปทำงานวิจัยหรือทำงานในหน่วยงานเราจะเจอนะครับเราเรียกว่าข้อมูลเชิงอนุกรมเวลาก็คือข้อมูลที่เก็บ เป็นตามค่าเวลานั้นๆเช่นยอดขายสินค้ารายเดือนอย่างเงี้ยนะครับเก็บมาสิบปีหรือรายไตรมาสนะครับอันที่สองข้อมูลภาคตัดขวางก็คือข้อมูลที่เก็บณเวลานั้นๆเช่นจำนวนประชากรไทยของวันนี้หรือจำนวนนักศึกษาของภาคเรียนที่หนึ่งณวันนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือข้อมูลภาคตัดขวางนะ อ่ะคราวนี้ในลักษณะของข้อมูลเนี่ยเราก็จะแบ่งข้อมูลเนี่ยออกเป็นระดับต่างๆกันอยู่สี่ระดับนะครับตามมาตรวัดของมันนะ ก็คือมีมาตรวัดนามบัญญัติหรือ nominal scale เรียงลำดับหรือ ordinal scale อันตภาคชั้นอันตภาคเฉยๆนะครับ interval scale แล้วก็อัตราส่วนก็คือ ratio scale นะครับ ข้อมูลเนี่ยมันจะวัดตามลักษณะความหยาบของมันเนาะประเภทแรกคือนามบัญญัติข้อมูลชุดนี้นะครับทำได้เพียงจัดกลุ่มแค่นั้นนะทำได้เพียงจัดกลุ่มแค่นั้นเช่นเพศเราก็แยกได้เพียงเพศชายเพศหญิง ศาสนาอ่าก็แยกได้เป็นพุทธคริสต์อิสลามก็ว่าไปสีแดงน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ มาตรวัดที่สองเราเรียกว่ามาตรเรียงลำดับจะดีกว่านามบัญญัตินิดนึงตรงที่เรียงลำดับเนี่ย สามารถเปรียบเทียบได้ว่าอันไหนดีกว่าอันไหนอันไหนสูงกว่าอันไหนนะเช่นผลการประกวดเรียงความรางวัลที่หนึ่ง สอง สามใช่ไหมครับนะนางงามอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็เรียงลำดับได้หรือความคิดเห็นมากปานกลางน้อยก็อยู่ในมาตรวัดแบบเรียงลำดับนะครับอันที่สามเราเรียกว่ามาตรวัดแบบอันตภาคมาตรวัดนี้จะเป็นตัวเลขเหมือนกันแต่มีข้อระวังว่ามันมีศูนย์ซึ่งเราเรียกว่าศูนย์ไม่แท้หรือศูนย์เทียมเนาะ ศูนย์ไม่แท้ อธิบายก่อนว่าคำว่าศูนย์แท้กับศูนย์ไม่แท้คืออะไร ศูนย์แท้ก็คือศูนย์ที่ไม่มีเลย นะไม่มีเลยเช่นครูมีเงินศูนย์บาทนั่นหมายความว่าครูไม่มีเงินเลย นะครับ หรือ อายุศูนย์ปีแสดงว่าก็ยังไม่ได้เกิดถูกไหมครับนะส่วนมาตรวัดอันตภาคเนี่ยมีศูนย์ที่ไม่แท้แสดงว่าศูนย์นั้นยังมีความหมายอยู่เช่น อุณหภูมิศูนย์องศา อุณหภูมิศูนย์องศาไม่ใช่ว่าไม่มีอุณหภูมิเกิดขึ้นใช่ไหมครับแต่ศูนย์องศาเซลเซียสก็คือมีอุณหภูมิที่มันหนาวเย็นใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นยังมีอุณหภูมิอยู่หรือคะแนนสอบนะเช่นในการสอบมิดเทอมวิชานี้ มีนักศึกษาบางคนได้ศูนย์คะแนน นะแต่ศูนย์ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีความรู้แต่เขาอาจดันไปอ่านปลายภาคก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะนั้นก็เลยทำให้ได้คะแนนศูนย์ไปนะครับเพราะนั้นก็เลยเรียกว่าศูนย์ไม่แท้นะ ส่วนอันสุดท้ายก็คือมาตรแบบอัตราส่วนมาตรตัวนี้ก็คือมีศูนย์แท้ ศูนย์แท้ก็คือไม่มีนั่นเองเนาะนะเพราะนั้นก็จะเป็นเชิงตัวเลขต่างๆนะครับเช่นอายุส่วนสูงน้ำหนักรายได้ระยะทางเป็นต้นนะครับ อ่ะคราวนี้เราก็ลองมาดูว่าหลังจากที่เรารู้เกี่ยวกับข้อมูลแล้วเนาะเราก็จะมาดูวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลว่าเป็นยังไงนะครับนะซึ่งการเก็บข้อมูลเนี่ยก็คือนำข้อมูลที่ศึกษาจากแหล่งต่างๆมารวบรวมนะครับอาจจะเป็นในรูปแบบต่างๆก็ได้นะครับเช่นงานทะเบียนบทความสารานุกรมรายงานหรืองานวิจัยนะ วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยนะครับเราก็จะมีอยู่สี่วิธีด้วยกันนะวิธีแรกเราเรียกว่าวิธีการทำสัมมโน สัมมโนเนี่ยก็คือการเก็บทุกๆหน่วย หรือเก็บทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันเป็นประชากรอ่ะถ้าเราจะคุ้นกันเราก็จะชินกับคำว่าสัมมโน ประชากรนะ รายครัวเรือนอย่างเงี้ยนะอาจจะอาจจะเป็นในเรื่องของการเก็บข้อมูลจากครัวเรือนเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการทำสัมมโน ครัวเรือนของประชากรเนี่ยก็จะเก็บทุกๆสิบปีเพราะฉะนั้นการทำสัมมโนเก็บทุกๆหน่วยเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลานานนะครับวิธีการที่สองเราเรียกว่าการสำรวจตัวอย่างก็อย่างที่บอกว่าตัวอย่างก็คือเป็นบางส่วนของประชากร ถ้าประชากรมันมีขนาดใหญ่ เราก็จะเลือกเอาบางส่วน ออกมานะ บางส่วนพวกนี้เราเรียกว่าเป็นตัวอย่างการเลือกก็ไม่เลือกแบบมั่วๆนะต้องมีหลักการเนาะเพราะฉะนั้นการเลือกบางส่วนของประชากรเราเรียกว่าเป็นการสำรวจด้วยตัวอย่างหรือการเลือกสุ่มด้วยตัวอย่างนั่นเองนะครับอันที่สามก็คือการทดลองอันนี้ก็คือเป็นไปในทางแลบปฏิบัติการแล้วกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอทางวิทยาศาสตร์ซะส่วนใหญ่นะเช่น การทดลองทางเคมีทางฟิสิกส์ทางชีวะนะครับหรือวิศวกรจะทดลองดินต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะและอันสุดท้ายก็คือการสังเกตการสังเกตก็คือเป็นการไปเฝ้าดูนะครับนั่งมองเช่น บางทีเราอาจจะเห็นคนไปสังเกตนะสี่แยกไฟแดงไฟแดงหนึ่งเห็นนักศึกษาบางกลุ่มเนี่ยไปนั่งนับนั่งเช็คว่ามีรถยี่ห้อไหนบ้างผ่านไฟแดงนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะอันนี้คือการสังเกตนะ คราวนี้เราลองมาดูนิดนึงครับว่าการนำเสนอข้อมูลนะครับ การนำเสนอข้อมูลเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะอันแรกนะครับก็คือการนำเสนอในรูปแบบของบทความ ก็คือเป็นการนำเสนอแบบไม่เป็นแบบแผนเนาะก็คือเขียนบรรยายเฉยๆ เราก็จะเจอพวกนี้ในนิตยสาร วารสาร หนังสือพิมพ์ หรือแม้แต่บางทีก็อาจจะเจอในโซเชียลมีเดียเนาะเช่น Facebook Twitter อย่างเงี้ยนะครับ เป็นบทความ แต่ Twitter คงเขียนไม่เยอะเท่าไหร่นะนะครับ อันที่สองก็คือนำเสนอในรูปแบบของบทความกับกึ่งตาราง ก็อาจจะมีทั้งข้อความด้วย มีตารางด้วย มีรูปภาพด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบแผนก็คือการนำเสนอในรูปแบบของตาราง ก็จะมีหัวตาราง แล้วก็มีรายละเอียดภายในตารางนะครับ นะอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอก็จะเชิงวิชาการนิดนึงนะครับนะ การนำเสนอแบบรูปภาพนะอันนี้อาจจะเจอในรูปแบบของ เอ่อโรงเรียนหรือการนำเสนอเพื่อดึงดูดความสนใจนะครับ อาจจะเจอในระดับโรงเรียน อนุบาลประถมอย่างนี้เป็นต้นนะ หรือกราฟก็จะเป็นพวกกราฟเส้น กราฟวงกลมนะครับ หรือกราฟแท่งต่างๆก็ได้นะครับ อันนี้คือการนำเสนอในรูปแบบของ เอ่อกราฟที่เป็นแบบแผนนะครับ หรือแบบแผนภูมิแท่งนะ อันนี้แผนภูมิแท่งนะครับ หรือแผนภูมิวงกลมใช่ไหมครับ อันนี้น่าจะรู้จักแล้วเนาะ กราฟเส้นนะครับ แล้วก็บางทีอาจจะเจอในแผนที่สถิตินะอย่างนี้เป็นต้น นะ อ่ะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็จะเป็นพูดในเชิงลักษณะของการบรรยายเป็นหลักมากกว่านะครับ การบรรยายเป็นหลักมากกว่านะ เพราะฉะนั้น ในครั้งหน้านะครับ เราจะมาเริ่มการคำนวณแล้วนะครับสำหรับการบรรยายครั้งนี้นะครับ ครูคิดว่าเราจะใช้เวลาแค่ประมาณ สามสิบ กว่านาทีเนี่ยนะครับ เพื่อมานั่งฟังแล้วก็พอรู้ความรู้แล้วนะครับ จะให้นักศึกษาลองไปทำใบงานนะครับ ซึ่งใบงานที่จะให้ทำวันนี้ก็จะเป็นใบงานง่ายๆ ก็คือเป็นใบงานที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ ใบงานที่ สองจุดหนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นสำหรับใบงานที่ สองจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับนะ นักศึกษาให้ลองไป ครูก็จะวางไว้เหมือนเดิมเนาะในเรื่องของเอ่อให้เรา ไปดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ พอดาวน์โหลดแล้วปุ๊บนะก็ เอาไปทำนะครับทำเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมถ่ายรูปส่งนะครับ ซึ่งในตัวใบงานของ สองจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับ ก็จะพูดถึงในเรื่องของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับสถิตินะครับ ก็จะเป็นข้อมูลมาให้ แล้วก็ให้เราติ๊กว่าข้อมูลของเราเนี่ยเป็นเชิงปริมาณ หรือเชิงคุณภาพจำได้ไหมครับที่บอกไปแล้วนะครับ ก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปเนาะในข้อที่หนึ่งนะครับ ส่วนใน ข้อที่สองนะครับก็จะมีคำถามมา ห้า ข้อนะครับว่าแต่ละข้อเนี่ยควรเก็บรวบรวมข้อมูลแบบไหน เพราะนั้นมันก็จะมีอยู่ สี่ ตัวใช่ไหมครับ ก็คือการทำสัมมโนนะการสำรวจด้วยตัวอย่างนะครับ การทดลองใช่ไหมครับ แล้วก็การสังเกตนะเพราะนั้น สี่ ตัวนี้ให้นักศึกษาเลือกลงมาตอบคำถามทั้ง ห้า ข้อนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ทุกคนทำใบงานส่งแล้วก็ถ่ายรูปส่ง นะครับ เพราะฉะนั้นในครั้งหน้านะครับ เราก็จะมาขึ้นในเรื่องของเอ่อ เขาเรียกว่าการคำนวณละ เพราะฉะนั้นฝากนักศึกษานิดนึงว่าให้ทุกคนนะครับไป นำเครื่องคิดเลขมาด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะคำนวณนะโดยใช้ตารางแจกแจงความถี่ละนะครับ แล้วก็มีวาดรูปนิดนึงในการนำเสนอในรูปแบบของพวกฮิสโตแกรม รูปเส้นโค้งความถี่นะครับ แผนภาพลำต้นและใบนะครับ เพราะฉะนั้นฝากนักศึกษาไป เตรียมพวกนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับ งานเรา ก็เปิดโอกาสให้ทุกคนมีเวลาก่อนเรียนอีกหนึ่งสัปดาห์ทำส่งเช็คชื่อนะครับ เข้าฟัง YouTube นะ แล้วก็ครั้งต่อไปก็มาเจอกันกับบทที่สอง ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสถิติในตัว อี พี สอง นะครับ สำหรับวันนี้เหมือนเดิมครับ มีคำถามก็ไลน์มา แล้วก็ถามใน Microsoft Teams ก็ได้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ สวัสดีครับ